ไปคุยกับแฟนว่ารับได้ไหมเนี่ยสิ่งที่สำคัญหนึ่งข้อคือเราอย่าไปบังคับให้แฟนรับได้นะ
อืม
มันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของแฟนที่จะรับไม่ได้บางคนบอกเอ้ยสมัยนี้ใครก็มีกันทั้งนั้นแหละเอาคลิปผมไปเปิดให้ดูเห็นไหมเนี่ยเขาก็บอกเป็นเรื่องปกติเธอต้องรับได้สิเธอหัวโบราณรับไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันคือความแตกต่างเชิงความคิดซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ได้คิดอย่างนี้
อืม
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับรายการใหม่ของช่องของเราค่ะหรือว่าที่เราเรียกกันว่ารายการ Love Life Balance รักเขารักเรารักยังไงให้สมดุลค่ะและวันนี้ไมค์ก็อยู่กับพี่หมอบ๊อบหรือว่านายแพทย์ณัฐชัย รำเพยสวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีครับ
พี่หมอคะวันนี้ไมค์มีเรื่องอยากจะมาปรึกษาเป็นตัวแทนของทุกๆคนที่แบบทุกคนอาจจะเคยปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนที่เราสนิทแหละแต่ว่าอยากฟังจากปากของพี่หมอบ๊อบ ผู้เชี่ยวชาญเนาะเผื่อจะได้คำแนะนำในอีกรูปแบบนึงเรื่องของหัวใจที่ว่าเฮ้ยเราควรที่จะเอาใจลงไปเล่นดีไหมหรือว่าไม่ควรดีเรื่องของความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit หรือว่า One Night Stand ค่ะ
เปิดเรื่องมาวันนี้ร้อนแรงเนาะ
ใช่ร้อนแรงจริงๆแล้วความสัมพันธ์แบบนี้มีมานานหรือยังคะ
แต่จริงๆมีมานานไหมนี่ไม่รู้นะ
อืม
ไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากหนังนะครับ
ค่ะ
เคยได้ยินว่ามีหนังชื่อเรื่องว่า Friend with Benefit ฉายเมื่อปี 2011 แปลว่าอย่างน้อยเนี่ยมีตั้งแต่ 2011 แน่ๆแล้วครับหรืออาจจะมีก่อนหน้านั้นมาอีกเนาะก็สรุปก็คืออย่างน้อยเนี่ยนานนานมากแล้วครับแต่ถ้าหากว่าดูจากความต้องการของมนุษย์ที่มีความต้องการในเรื่องเซ็กส์นะครับก็เชื่อว่าน่าจะมีมานานแล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าวัฒนธรรมไหนเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคไหนอย่างนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ
บางวัฒนธรรมในบางช่วงที่ strict มากสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งต้องห้ามแต่ในบางช่วงของบางวัฒนธรรมในบางประเทศไม่ strict ก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณครับ
แล้วอันนี้คือจากประสบการณ์ของคนรอบตัวเนาะเขาบอกว่าเขาอ่ะชอบที่จะมีความสัมพันธ์แบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันตื่นเต้น
จริงๆมีคนที่ชอบมีความสัมพันธ์แบบนี้มากกว่าจริงครับเพราะว่าต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าความสัมพันธ์แบบนี้คืออะไรนะครับ
อืม ค่ะได้
จริงๆ Friend with Benefit กับ One Night Stand เนี่ยคำสองคำนี้เนี่ยคนละคำกัน
อืม
นะครับถ้าหากว่าตั้งต้นที่คำว่า One Night Stand ก่อน One Night Stand แปลภาษาไทยตรงๆก็คือมีเซ็กกันเสร็จจบแยกย้าย
อืม
หนึ่งคืนจบ
ค่ะ
อะไรแบบนี้ครับซึ่งถามว่าทำไมบางคนชอบมีมากกว่าเพราะว่ามันมีแต่ความสุข
อืม
มันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากความต้องการพื้นฐานของมนุษย์คือเซ็กส์ มีความต้องการการมีเซ็กส์แต่ในบางครั้งพอเราจะไปมีเซ็กกับใครนะครับถ้าเกิดเอาตามทั่วไปเนาะก็คือจีบกันเป็นแฟน
อืม
มีเซ็กกว่าจะไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ยผ่านด่านความรับผิดชอบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพลังงานในการจีบพลังงานในการคบหาดูใจพลังงานในความคาดหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีหรือไม่ดี พลังงานในการงอนกันโกรธกันตามใจกันง้อกัน สรุปเซ็กเนี่ยมันตามมาด้วยความรับผิดชอบเยอะมาก ถ้าเป็นมีความสัมพันธ์แบบคนรักกัน แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเขาอยากสนุกอย่างเดียวอ่ะขอเลยไม่ขอหมดพลังงานกับอะไรเลย กระโดดข้ามไปเลยมีเซ็กเลยได้ไหม
อืม
one night stand จึงเป็นคำตอบนะครับ
อืม
one night stand ความสัมพันธ์ที่ว่าเจอกันไม่ต้องข้องเกี่ยวอะไร ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ ไปนอนด้วยกันเสร็จปุ๊บแยกย้ายลาก่อน ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยครับ
ค่ะ
เอาแต่ความสุขอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางคนก็เลยชอบมากกว่า
อืม
แต่ ก็อย่าไปคิดนะว่า one night stand เนี่ยจะมีแต่ความสุข เพราะว่า one night stand เนี่ยคือการซื้อหวยนะครับ
<chuckles>
เป็นไปได้ไหมถามมีเพื่อนเคยเล่าให้ฟังไหมว่าดีลกันในผับดีลกันอยู่ดีๆแหมคนนี้น่าจะใช่คืนนี้มันแน่นอน
อืม
พอหิ้วกันกลับไปถึงห้องปุ๊บอยากจะรีบออกจากห้องแล้วรีบแยกย้ายอ่ะมันไม่ได้มันไม่โดนจริงๆดังนั้นมันเป็นการซื้อหวยครับเพราะว่าพอ
ใช่ มีเยอะแยะเออ ใช่ค่ะ
one night เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าคนเนี่ยอะไรยังไง
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะซื้อหวยไม่ถูกก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆคือไม่ว่าจะถูกหวยหรือไม่ถูกหวยมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
อืม อาก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เราโอเคเขาโอเคหนึ่งคืนจบอืม
ใช่ครับ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเป็น
ใช่จะ
Friend with Benefit
คือมันจะเป็นอีกขั้นหนึ่งที่มากกว่า
เป็นยังไง ค่ะ
one night stand แต่ว่ามีความต้องการพื้นฐานเหมือนกันคืออย่างนี้ไล่เป็นเลเวลละกัน one night stand เนี่ยคือตั้งต้นจากต้องการแค่เซ็กเจอกันและแยกย้ายใช่ไหมครับความสัมพันธ์จะไม่ลึกซึ้งมากอย่างมากสุดก็อาจจะนั่งคุยกัน
อืม อืม
หลังมีเซ็กส์นอนด้วยกันคืนนึงแล้วตอนเช้ากลับหรือบางทีตื่นเช้ามานั่งกินข้าวด้วยกันแป๊บนึงแล้วก็แยกย้ายเหมือนในหนังฝรั่งครับตื่นมาจะมีพระเอกหรือนางเอกเนี่ยเทนมทำขนมปังปิ้งวางไว้ให้
อืม อืม
แล้วก็แยกย้ายกันไปอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามากกว่านั้นเนาะเช่นแบบมีอะไรกับคนเนี้ยติดใจเหลือเกินอยากจะเรียกมามีซ้ำเป็น
อืม อืม
one night stand ไม่ใช่ one night แล้วเป็น two night three night แล้วอันนี้เรียก
ค่ะ
booty call คือการเหมือนโทรเรียกกันนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ฝรั่งเขาเรียกกันนะครับ แต่ก็ยังไม่มีความสัมพันธ์อยู่ดีแต่ถ้า step ขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นเป็นอีกคำหนึ่งคือคำว่า friend with benefit friend คือเพื่อนคือเริ่มมีความสัมพันธ์แล้วครับ รู้จักกัน เริ่มเป็นเพื่อนกันเริ่มมีความผูกพันลึกซึ้งมากกว่า one night stand ที่แค่มีเสร็จจบแยกแต่นี่คือเป็นเพื่อนกันแล้วอาจจะพัฒนาจาก
ค่ะ
one night stand แล้วตกลงเป็น friend กันและเกิดกลายเป็น friend ที่กันได้ก็คือ friend with benefit หรืออาจจะเริ่มต้นจากคนที่เขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับรู้จักกันในฐานะเพื่อนอยู่แล้วมีความสัมพันธ์กันในชีวิตอยู่แล้วแต่ว่ากลางคืนเนี่ยหรือกลางวันบางวันเนี่ยก็นัดกันไปมีอะไรกันอย่างเนี้ยครับก็จะเป็น friend with benefit ก็คือมีความสัมพันธ์นะแต่ความสัมพันธ์นี้ต้องไม่เจือด้วยความคาดหวังในฐานะคนรักในฐานะ romantic relationship ครับ
อืม อืมเพราะพี่หมอพูดถึงว่าต้องไม่เจือไปด้วยความรักแล้วอะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าตัวเราอะดันเผลอแบบที่เอาความรู้สึกของเราไปร่วมด้วยอะนั่นแหละคือปัญหา
โอ้อันนี้นะครับปัญหาโลกแตกของจริงนะครับเป็นปัญหาระดับชาติระดับโลกนะครับไม่ใช่ปัญหาแค่ในประเทศไทยเพราะบางคนจะบอกว่าโอ้โหวัฒนธรรมไทยให้ความสำคัญกับเรื่องความผูกพัน
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
มี one night ไป friend with benefit ไปเสี่ยงมากที่จะรักกัน ต่างชาติก็เป็นครับ
คือทุกคนเป็นกันหมดอืม
เป็นครับมีงานวิจัยในต่างประเทศทั้งผู้ชายและผู้หญิงมีโอกาสที่จะหลงรัก friend with benefit ของตัวเองได้นะครับ
อืม
คืออย่างนี้เวลาคนเรามันมามีเซ็กกันเนาะ
ค่ะ
มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเซ็กเนี่ยกระตุ้นฮอร์โมนหลายตัวและหนึ่งในฮอร์โมนที่กระตุ้นคือฮอร์โมนที่ชื่อออกซิโตซินฮอร์โมนแห่งความผูกพัน พอฮอร์โมนแห่งความผูกพันหลั่งไหลออกมาปุ๊บเนี่ย ความผูกความพันมันมา และอย่าลืมว่าการมีเซ็กส์การที่เราตกลงเป็น friend with benefit กับใครเนี่ยแปลว่าเขาผ่านด่านละหนึ่งข้อ คือเซ็กดีถ้าเซ็กไม่ดีเราคงไม่ตกลงเป็น
อืม
friend with benefit กับคนเนี่ยเซ็กคนเนี่ยต้องเข้ากับเราได้ยังไงเมื่อมันผ่านด่านข้อนี้ไปมันก็เจือไปด้วยข้ออื่นนะครับเซ็กดีแปลว่าอะไรอย่างน้อยรูปร่างหน้าตาต้องตรง type ระดับหนึ่งลีลาท่าทางคำพูดคำจารูปรสกลิ่นเสียงตรง
อืม
type ระดับหนึ่งมันเอื้อมากเลยต่อการที่จะหลงรักกันอยู่แล้ว แบบนี้ครับดังนั้นถ้าใครเอาใจลงไปเล่นก็อาจจะรักได้นะครับซึ่งการเอาใจลงไปเล่นนี่คือปัญหาโลกแตกเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าถ้าโชคดีเอาใจลงมาเล่นพร้อมกันมันไม่ใช่ปัญหา
อืม
มันคือการพัฒนาความสัมพันธ์โดยเริ่มจากเซ็กก่อนรักทีหลัง
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่พร้อมกันนะครับเช่นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง วิ่งไปตามแบบนี้เลยรักแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เอ้าก็เราตกลงกันเป็นแค่เพื่อน
อืม
นั่นแหละครับปัญหาโลกแตกเลยคนหนึ่งก็เสีย friend with benefit ไปเพราะว่าเขามารักเราแหละเขาพยายามเป็นอย่างอื่นแล้ว อีกคนหนึ่ง ก็กลายเป็นอกหักได้แต่ไม่เอาเราเป็นแฟน
ค่ะ
วันนี้เจ็บปวดนะ
อืม
อันนี้เจ็บปวดอีกแบบแล้วก็มีคนมาปรึกษาเรื่องนี้เยอะมากด้วยครับขณะที่พอมันเกิดสิ่งนี้ปุ๊บเนี่ยความปลอดภัยในความสัมพันธ์มันหาย
อืม
ไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะตอนแรกเนี่ยความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit จะเต็มไปด้วยความปลอดภัย
อืม
เพราะเรารู้ว่า เขากับเราไม่มีพันธะไม่มีความคาดหวังไม่มีอะไรทั้งนั้นพอหนึ่งคนมีความคาดหวังปุ๊บความปลอดภัยมันหายไปนะเราไม่รู้เลยเมื่อเขาคาดหวังเขาจะไปทำอะไรจะไปพูดกับใครไหมจะทำอะไรเพื่อเรียกร้องไหมโอ้จะมีเรื่องตามมาเยอะเลยครับ ก็เลยคิดว่าถ้ามีใครเอาใจลงไปเล่นความสัมพันธ์นี้จะเริ่มสั่นคลอนนะก็จะมีประโยคที่เขาแซวกันเอาใจลงไปเล่นก่อนคนนั้นแพ้เพราะคนนั้นเจ็บ
เออ ใช่หรือแบบ
ครับ
เป็นโค้ชอยู่ดีๆก็ไปลงสนามเฉยเลยเออ
ใช่ครับ
แล้วอย่างถ้าอีกปัญหาหนึ่งเลยค่ะคือสมมติว่าเรามี friend with benefit ใช่ไหมคะแต่ว่าคนคนนั้นที่เป็น friend เราอ่ะเขาไม่ได้เป็นอย่างข้อถูกต้องของการที่จะเป็น friend with benefit คือเขามีแฟนอยู่แล้ว
อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกที่2ของวงการ Friend with Benefit ครับไม่ว่าจะเป็นมี
ค่ะ
Friend with Benefit อยู่ก่อนแล้วไปมีแฟนแต่ไม่ยอมจบ
อืม
Friend with Benefit คนนี้กินอร่อยขออยู่ไปเรื่อยๆ หรือมีแฟนอยู่แล้วแต่หนีไปมี Friend with Benefit นะครับต้องบอกก่อนว่า
อืม
Friend with Benefit สามารถทำอย่างนั้นได้ไหมคำตอบคือทำได้นะครับเพราะว่าการมี
อืม
Friend with Benefit มันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟนมันเป็นเรื่องที่ว่าคนสองคน
อืม
มามีเซ็กกันเป็นเพื่อนกันแต่ความสัมพันธ์จะไม่เกินนั้นหรือ one night stand คนสองคนมีข้อ consent ที่จะไปมีเซ็กกันแล้วจบมันสามารถทำได้ โดยที่มีแฟนก็ได้นะครับดังนั้นความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นได้แต่
อืม
มันจะเป็น Friend with Benefit หรือ One Night Stand ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำว่า adultery adultery ก็คือการแปลก็คือนอกกายนอกใจครับ
อืม
มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของการนอกกายนอกใจ ซึ่งมันมีความผิดข้อหานี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราจะมาอ้างว่า เอ้ย ฉันไม่ได้นอกใจ ฉันไม่ได้แย่งแฟนเธอสมมตินะครับ ถ้าเรามี friend with benefit แล้ว friend with benefit คนนั้นมีแฟนอยู่แล้ว เราไม่มีสิทธิ์พูดว่าฉันไม่ได้แย่งแฟนเธอนะ ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่าการมามีเซ็กกับคนที่มีแฟนแล้ว ไม่ว่าจะคิดอะไร จะรักหรือไม่ จะแย่งเขามาหรือไม่ ก็เข้าข่ายนอกใจอยู่ดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็คือปัญหาเรื่องของมือที่3ในรูปแบบที่ไม่ได้คิดจะเอาไปเป็นแฟน หรือแย่งไปเลยแค่นั้นเองครับก็คือเป็นปัญหา
ค่ะ
หรือถ้าเจ้าตัวคนที่มีแฟนแล้ว จะไปมี friend with benefit เพราะต้องการเซ็กที่หลากหลาย หรือแฟนอาจจะตอบสนองเรื่องเซ็กไม่ได้
อืม
ก็ต้องดูว่าคุณกำลังผูกปัญหาขึ้นมา โดยการไปนอกกายนอกใจแฟน
อืม
แล้วก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ยกเว้นคือคุยกับแฟนให้รู้เรื่อง
อืม
คุยกับแฟนให้รู้เรื่องเลย บางคู่ยอมให้แฟน ไปมี one night stand ได้ห้ามมี friend with benefit
ก็คือความสัมพันธ์ระยะสั้นที่จบไวดีกว่าอืม
ใช่ว่าบางคนยอมเลยคือโอเคเธอไปเที่ยวแล้วก็ลากคนกลับมีเซ็กและแยกย้ายได้ แต่ห้ามมี friend with benefit เพราะกลัวว่า
เอาใจลงไปเล่น
เดี๋ยวมันจะสานต่อง่าย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยบางคู่ยอมก็ถือเป็น
อืม
one night stand ที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของการนอกกายนอกใจ เพราะ consent แล้วกับแฟน
อืม
หรือบางคู่ครับยอมให้แฟนมี friend with benefit ได้ แต่ต้องอยู่ใต้เงื่อนไขว่าต้องมาบอกฉันนะว่าคนนั้นคือใคร แล้วฉันต้องเช็คได้ อันนี้ก็ไม่ถือว่านอกกายนอกใจ หรือบางคนครับมีนะ อนุญาตให้แฟนมี friend with benefit ได้ แต่ไม่ต้องมาบอกให้ฉันรู้นะเป็นใคร ถ้าฉันไม่รู้ฉันสบายใจ ฉันรู้แล้วแย่
ค่ะ
ดังนั้นสรุปเลยกลับมาถูกไม่ถูกอยู่ที่ consent กับแฟนว่ายังไง
ซึ่งจริงๆแล้วความสัมพันธ์แบบเนี้ยค่ะถ้าสมมติมายมีแฟนแล้วมายก็สามารถมีได้ถ้าเราถามความเห็นของแฟนแล้วแล้วแฟนเรารู้สึกรับได้
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเขาโอเคไหม
ใช่ครับ
ขีดเส้นใต้คำว่ารับได้โอเคไหม
ใช่ครับ แต่เวลาเราจะคุยกับแฟนว่ารับได้ไหมเนี่ย สิ่งที่สำคัญหนึ่งข้อคือ เราอย่าไปบังคับให้แฟนรับได้นะ
อืม
มันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของแฟนที่จะรับไม่ได้ บางคนบอกเอ้ยสมัยนี้ใครก็มีกันทั้งนั้นแหละ เอาคลิปผมไปเปิดให้ดูเห็นไหมเนี่ยเขาก็บอกเป็นเรื่องปกติ เธอต้องรับได้สิเธอหัวโบราณรับไม่ได้ พูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันคือความแตกต่างเชิงความคิดซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ได้คิดอย่างนี้
อืม อืม
เนาะถ้าเกิดว่าเราคิดอย่างนี้แต่เขาไม่คิดอย่างนี้ แล้วคุณอยากได้แฟนที่คิดอย่างนี้ เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับว่าเขาต้องคิดแบบเรา
ค่ะ
เราก็ไปหาแฟนคิดอย่างเราสิ
อืม
มันก็จบปัญหาแต่แรกเลย แต่ถ้าหากว่าแฟนไม่ได้คิดอย่างเรา แล้วเรารับไม่ได้ มันไม่ใช่ความผิดของแฟนนะครับ มันคือสิทธิ์อันชอบธรรมที่เขาจะไม่ได้คิดอย่างนี้ครับ
อืม
มีเสียงกระซิบจากข้างนอกวงตะโกนเข้ามา
<laughs>
ต้องบอกตั้งแต่แรก
ค่ะ
อย่ามาบอกทีหลัง
ใช่ ใช่ ต้องบอกกับแฟนตั้งแต่แรกเนาะ
เพราะบางคู่ตกลงกันแต่แรกนี่คือมันจบมันเคลียร์เลย
อืม
มันเคลียร์เลยครับ ดังนั้นต้องบอกกันตั้งแต่แรกอันนี้สำคัญมาก บางคน มองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดี
ยังมีอีกหลายๆคนที่มองว่าความสัมพันธ์แบบนี้แบบมันไม่ถูกต้องอ่ะ
เป็นการกระทำที่ไม่ดีไม่ถูกต้องเพราะมันขัดกับจารีตประเพณีบางอย่างก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าตัวผมเองนะไม่มีสิทธิ์ตัดสินเลยว่าแบบไหนถูกไม่ถูกผมไม่เคยผมเชียร์นะครับให้ทุกคนนะไม่ตัดสินว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูก
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่เขาจะบอกว่าโอ้โหจะต้องแบบคบกันตามจารีตประเพณีแต่งงานจึงมีเซ็กได้อันนั้นก็ไม่ผิด
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของความหัวโบราณด้วยต้องเรียกว่าเป็นแนวคิดหนึ่ง
อืม
คนที่คิดจะมีเซ็กก่อนค่อยมีความรักทีหลังหรือไม่มีก็ได้ไม่ใช่ผิดหรือถูกก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งมันเป็นแค่แนวคิดที่หลากหลายและแตกต่างบางแนวคิดจะถูกมองว่าอันนี้หัวโบราณคนสมัยใหม่คิดแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
บางแนวคิดบอกว่าอย่างนี้มันผิดจารีตประเพณีด่ากันไปด่ากันมาผมมองว่ามีประโยชน์ครับเพราะในสังคมเราเนี่ยมีแนวคิดที่หลากหลายการที่สังคมจะอยู่ร่วมกันได้คือเรายอมรับความหลากหลายแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดไม่เหมือนเราก็แค่ไม่ต้องไปคบกับคนนั้นเป็นแฟนก็เอาคนที่คิดเหมือนกันเท่านั้นเองครับ
อืม จะบอกว่าในปัจจุบันนะคะมีหลากหลายความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมามากๆเหมือนกันเนาะเชื่อว่าแบบทุกคนสามารถที่จะสมมติว่าถ้ามายมีคนรู้จักที่มีความสัมพันธ์แบบ one night stand ความสัมพันธ์แบบ friend with benefit แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราคุยกันเราเป็นเพื่อนกันเรารับซึ่งกันและกันได้เราไม่ได้มองว่าเพื่อนเรามีความสัมพันธ์แบบเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกหรือว่าเราไม่เชียร์เพื่อนมีความสัมพันธ์แบบนี้เราก็สามารถพูดคุยกันได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาปรึกษาเราอืมใช่
ใช่ครับก็คุยกันได้ก็เขาเป็นอย่างนั้นนะแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราและสิ่งที่เขาเป็นมันก็เป็นแค่ความหลากหลายหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำนะคนที่มี Friend with Benefit หรือคนที่มี One Night Stand นะครับต้องยอมรับข้อเสียของความสัมพันธ์นี้ให้ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่จะเผลอเอาใจลงไปเล่นหรือความเสี่ยงที่คนรักของเราในอนาคตจะรับไม่ได้
อันนี้คือก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกันถ้าแฟนเรารู้ใช่
มันคือความเสี่ยง ใช่ครับเช่นบางคนอย่างเงี้ยบอกมี Friend with Benefit นะแต่พอจะมีแฟนนะฉันเลิกเลย
อืม
ฉันเลิกเลยฉันไม่มีแล้วฉันก็มีเธอคนเดียวปรากฏแฟนบอกรับไม่ได้
อืม
ฉันรับไม่ได้กับคนที่เคยมี Friend with Benefit มาก่อน ถ้าแฟนพูดอย่างเงี้ยครับเราไม่มีสิทธิ์ไปด่าแฟนนะว่าหัวโบราณ
ค่ะ
เพราะว่าก็เขามีสิทธิ์ที่เขาจะรับได้หรือรับไม่ได้
อืม คนเรามีความรับได้กับความรับไม่ได้ไม่เหมือนกันอืม
ไม่เหมือนกันครับดังนั้นเนี่ยนี่คือความเสี่ยงว่าถ้าเกิดว่าคุณมี Friend with Benefit ความเสี่ยงหนึ่งที่คุณอาจจะเจอได้คือวันหนึ่งถ้าคุณไปคบใครสักคนและเขาเป็นคนที่รับความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดรู้ว่าแฟนตัวเองเคยมีความสัมพันธ์แบบนี้ในชีวิต
อืม
เราก็ต้องทำใจว่าเราอาจจะไปกับคนนั้นไม่ได้หรือเราอาจจะสามารถเจรจาให้เขาอยู่กับเราในปัจจุบันก็ได้
ค่ะ
บางคนก็โชคดีสามารถเจรจาให้เขาเข้าใจว่าปัจจุบันเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว
อืม
และอยู่กับเราในปัจจุบันได้บางคนถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีนะครับขณะเดียวกันครับฝั่งตรงข้ามเลยคือฝั่งแฟนหากเราเป็นคนที่รับไม่ได้กับความสัมพันธ์แบบนี้
อืม
แล้วรู้ว่าแฟนของเราเคยมีความสัมพันธ์แบบนี้ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับต้องถามใจตัวเองดูว่าถ้าปัจจุบันเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วปัจจุบันเขาก็ไม่ใช่คนที่มี friend with benefit แล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วเราอยู่กับปัจจุบันของเขาได้ไหมเรารักเขาที่เขาดีกับเราในวันนี้ได้ไหมส่วนอดีตให้เป็นเพียงอดีตตราบใดก็ตามที่เขา promise ว่าจะไม่ทำอีกได้ไหมถ้าทำได้ต่อให้เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่เราไม่ชอบในตัวแฟนเรามาก่อนลองปล่อยผ่านและรักกันดูได้ไหมครับแต่ถ้ารับไม่ได้จริงๆก็ต้องรีบคุยกับเขาแล้วรีบจบความสัมพันธ์แต่แรกหรือค่อยๆคุยกันว่าจะฮีลใจตัวเองยังไงเพื่อให้ไปต่อได้แบบไม่อยากจบความสัมพันธ์
อืม อืม
ดังนั้นครับถ้าเจอปัญหานี้เป็นหน้าที่ของทั้งสองฝ่าย ที่ต้องช่วยกันว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์ผ่านไปได้ไม่ใช่หน้าที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องพูดคุยกันก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์เนาะ
ใช่ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าให้รู้ทีหลัง
อืมใช่อย่าให้รู้ทีหลังเพราะไม่งั้นอันตรายแน่
ใช่ครับรู้กันก่อนเคลียร์กันก่อนคุยกันก่อนมันก็จบง่าย
<chuckles> ค่ะ อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าพอเราเป็น Friend with Benefit อย่างที่พี่หมอว่าบอกว่าเราตื่นมาเนี่ยเรามีแก้วกาแฟวางไว้มีขนมปังวางไว้การ treat ดีแบบเนี้ยถ้าเราเผลอไปหลงรักเขาล่ะ
อันนี้ทางบ้านฝากมาหรือว่า
ทางบ้านค่ะถามเผื่อทุกคนเลย <chuckles>
ถามเผื่อทุกคนนะครับ
ใช่
โอ้น่ากลัว
อืม
น่ากลัวมากคือถ้าเราหลงรัก Friend with Benefit นะครับมันเกิดขึ้นได้และโอกาสเกิดเยอะด้วยนะครับเตือนตัวเองก่อน
อืม
ว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขาตกลงกันแต่แรกว่าจะไม่ทำแบบนั้น
อืม
ดังนั้นเรากำลังจะขัดกฎเรากำลังจะขัดกฎข้อตกลง และถ้ามันเกิดขึ้น เตือนตัวเองเลยว่าเราอาจจะต้องรับผิดชอบความเจ็บปวดที่จะตามมามีทางเลือก2ทางครับมันเดินมาถึงทางแยกแล้ว
อืม ค่ะ
มันไม่สามารถจะเนียนทำเป็น Friend with Benefit ต่อไปเหมือนเดิมได้แล้วเราต้องรู้ตัวว่าเรามาถึงทางแยกแล้ว
อืม
ทางแรกทางซ้าย คือจะเดินหน้า ไปต่อ
โอเค ค่ะ
แล้วก็จะยอมรับความเสี่ยงที่อาจจะเจ็บปวดมหาศาลหรือมีลุ้นว่าเขาก็จะรักเราต่อ
อืม
หรือทางขวารีบยุติพอแค่นี้ มันถึงทางแยกแล้ว ไม่ว่าจะเลือกทางไหนมีราคาที่ต้องจ่ายหมดครับ
ค่ะ อืม
พอแค่นี้ก็คือ1คุณสูญเสีย Friend with Benefit ไป2คุณก็คือสูญเสียคนที่รักไปแต่ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะไปต่อคุณก็สูญเสีย Friend with Benefit อยู่ดีเพราะเข้าใจคุณมันไม่ใช่แล้ว
อืม เพราะเราอยากผูกมัดกับเขาไปแล้ว
ใช่และคุณอาจจะเจ็บกว่าเดิม
อืม
ดังนั้นนะครับเมื่อไปถึงทางแยกนั้นแล้วไม่ว่าจะเดินทางไหนเสียแน่ๆคือเสีย Friend with Benefit ไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่นะครับแล้วก็เลือกเอาว่าจะรับความเสียของทางไหนก็เดินทางนั้น
ค่ะ อืม
ครับ
อืมส่วนใหญ่แล้วคนรอบตัวเราก็เลือกไปทางไปต่อซะด้วยสิเออ
ก็มันรักไปแล้วอะเนาะก็ตามประสาคนที่รักไปแล้วอะครับมันก็จะมี
<chuckles> ใช่
feeling หนึ่งอะคือสมมุตินะถ้าเราไปเผลอรักใครสักคนยังไม่เคยมีอะไรกัน
อืม ค่ะ
นี่ขนาดยังไม่เคยมีอะไรกันเลยเรายังเลือกรักต่อแล้วเดินหน้าจีบเลย
อืม
มันเป็นเรื่องปกติครับแต่พอมาเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งเราจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยขนาดคนที่ไม่เคยมีอะไรกันอะรักกันยังเดินหน้าจีบให้ติดได้เลยแต่นี่มันคนมีอะไรกันทุกวันน่ะหรือมีอะไรกันบ่อยๆอะมันจะเดินหน้าจีบให้ติดไม่ได้เชียวหรอ
อืม อืม ค่ะ
บางทีมันแบบมันยิ่งอยากทำให้เราเดินหน้าต่อกว่าปกติด้วยซ้ำแล้วก็มันทำให้เราเกิดความมั่นใจมากขึ้นว่าการจีบเนี่ยจะจีบติดด้วยเหตุผลนี้แต่ก็ระวังนะครับมันไม่จริงเสมอไปและจำนวนไม่น้อยก็เจ็บปวดครับ
อืม อืม อืมอย่างที่บอกเนาะว่าพอเราเลือกเดินทางที่จะไปต่อจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคาดหวังไว้ก็ได้ ใช่ไหม
ใช่ครับอย่าเอาประเด็นเรื่องเซ็กมาคิดว่าจะเป็นแต้มต่อเพราะในบางครั้งมันก็ไม่ใช่แต่ก็ยอมรับเขาว่าบางครั้งมันก็เป็นแต้มต่อได้จริงๆ
อืม เราดี ใช่ ค่ะ เราดีเรามั่นใจว่าเราดีแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะหาคนที่ดีกว่าเราไม่ได้ถูกต้องไหม
ก็ถูกครับแล้วอย่าลืมว่าตอนที่เขาตกลงเป็น
อืม
with benefit กับเราเนี่ย เขาไม่ได้สนใจปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเลย
อืม
เขาสนใจแค่ว่าเซ็กถูกต้องไหมคุยกันโอเคไหมขณะที่ถ้าเกิดจะเลิกเป็นแฟนเนี่ยจากเดิมที่เขาไม่ต้องดูเรื่องอื่นเขาต้องดูเรื่องอื่นและหน้าที่การงานลักษณะนิสัยการ take care เอาใจเรื่องอื่นมันตามมาเป็นพรวนซึ่งเรื่องอื่นที่เป็นพรวนนะครับอาจจะไม่ได้ตรงสเปคเขาก็ได้
อืม อืมก่อนจะจบไปสำหรับ EP นี้เนาะก็เราพูดถึงเรื่อง Friend with Benefit กันมาพอสมควรและอยากข้ามไปเรื่องของ One Night Stand กันบ้างค่ะว่าเรื่องของการที่เราจะ One Night Stand น่ะมีข้อควรระวังอะไรไหมคะ
โอ้มีคือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย friend with benefit เนี่ยดูน่ากลัวเนาะมันมีความเสี่ยงเยอะไป one night stand จริงครับความเสี่ยงน้อยกว่าจริงๆบางคนก็เลยชอบนิยมแนว
ค่ะ อืม
one night stand เพราะว่ามันแยกย้ายกันแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกัน
ค่ะ
หรือบางคนก็จะ play safe ในการ one night ในสถานที่หรือบุคคลที่มั่นใจว่าวงสังคมไม่เกี่ยวข้องกันแน่นะครับแต่จริงๆ one night stand ก็มีข้อเสี่ยงอยู่บ้างนะครับอาจจะน้อยกว่าเช่นหลงรักคนที่เจอคืนเดียวเป็นไปได้นะ
เฮ้ยแอบกระซิบว่าเคยมีคนรอบตัวเป็นแบบนี้เหมือนกัน
คือมันเป็นไปได้เหมือนกันครับแล้วก็อันนี้เจ็บมากเลยนะเพราะว่า friend with benefit เนี่ยเรายังหาตัวเขาเจอบางที one night ปุ๊บเราลืมขอ
อืม
contact เนี่ย
ค่ะ
หลงรักคนในฝัน เพราะตื่นมาเขาหายไปแล้ว
อ่า
ใครก็ไม่รู้ชื่อยังไม่รู้เลย
เมื่อคืนมันดีจังเลยอยากต่ออีกเอา
แล้วหรือบางทีอ่ะแบบสัมผัสจากคนเนี่ยมันไปผูกใจจริงๆอยากต่อความสัมพันธ์และไม่ใช่แค่เซ็กอย่างเงี้ยครับ
ไปแล้ว อืม
มันเกิดขึ้นได้นะครับนี่เป็นความเสี่ยงที่น่ากลัวมากเลยของ one night stand กับอีกอันนึงก็บางครั้งอะครับ friend with benefit เนี่ยยังมี consent ต่อกันในเรื่องของเซ็กที่บ้าง one night บางทีเนี่ยมันไม่มี consent อะไรเพราะมันเจอกันแล้วแยกแล้วเราเข้าใจว่าวงสังคมไม่เกี่ยวข้องกันปรากฏ
อืมเออใช่
one night stand เมื่อคืนวันนี้มาจ้าเอ๋เป็นเพื่อนร่วมงานกัน
<chuckles>
แล้วมีความเชื่อมโยงกันบางอย่าง
ค่ะ อืม
คราวนี้แหละครับกระอักกระอ่วนขึ้นมาทันทีอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งอีกความเสี่ยงหนึ่งของ
อืม
one night stand ได้นะครับก็ต้องรับความเสี่ยงอะเนาะแล้วก็ทั้ง friend with benefit แล้วก็ one night stand เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงอีกความเสี่ยงหนึ่งที่เหมือนกันคือเรื่องของโรคติดต่อ
อืมใช่
นะครับอันนี้ต้องตกลงกันดีๆเพราะว่าถ้าอยู่ภายใต้กติกาของแฟนภายใต้สังคมที่ต้องมีแฟนคนเดียวเรื่องโรคติดต่ออาจจะคุมได้แต่ถ้าเป็น one night stand แล้ว friend with benefit มันอนุญาตให้อีกฝ่ายไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ข้อตกลง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยโรคติดต่อก็อาจจะมากหน่อยดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือการป้องกัน
ป้องกันการป้องกันอืม
พกถุงยางอนามัยป้องกันเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหมดนะครับ
ใช่ การป้องกันสำคัญมากๆเนาะอืม
สำคัญมากครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกที่เราจะอยู่ในวงการอย่างนี้ด้วยแล้วนะอันนี้คือมีเพื่อนเขาก็มาแบบแนะนำมาเหมือนกันว่าแนะนำให้ตรวจเลือดอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันถ้าเราเลือกที่จะอยู่ในวงการนี้แบบระยะยาวโดยที่ไม่มีความสัมพันธ์แบบแฟนอืม
ใช่ครับก็การตรวจเลือดก็เป็นการเช็คตัวเองนะครับแต่ยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็เป็นเรื่องของถุงยางอนามัย
ใช่
เพื่อป้องกันการติดต่อตรวจเลือดเนี่ยคือให้รู้ว่ามีการติดต่อหรือยังแต่ไม่ได้ป้องกันอะไร
ค่ะ
แต่ก็เป็นการเช็คว่าติดต่อหรือยังให้ติดต่อแล้วต้องรักษาไหมหรือว่าต้องระวังการส่งต่อเชื้ออะไรก็ตามไหม
อืม วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เข้มข้น มากๆบอกเลยว่าดูเดือดร้อนแรงเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าพอเราพูดถึงเรื่องความรักแล้วยิ่งเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะสำหรับทุกๆคนเนาะก็เป็นเรื่องความรักที่แบบมันต้องบรรลุนิติภาวะด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบสมมติถ้าเรามีแฟนแล้วเราอยากที่จะมีความสัมพันธ์แบบนี้อย่างที่พี่หมอบอกว่าการคุยกันก่อนการที่เราทำการถามข้อตกลงทำข้อตกลงกับแฟนเราก่อนก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยป้องกัน ก็สำคัญมากๆเหมือนกันด้วยเรื่องที่หยิบยกมาพูดวันนี้นะคะไม่ได้ชี้นำไปในทางใดๆเนาะแต่ว่าแค่หยิบยกมาพูดว่าบนโลกของเราอะค่ะมีความสัมพันธ์ที่หลากหลายเกิดขึ้น แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่หมอวอบมากๆเลยสำหรับเรื่องราวของวันนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักใน EP ถัดไป อีกหลากหลายมุมมองอีกหลายมิติมากๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ใน episode หน้าๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android